ว่า ค้อนมาแก้มันจับได้ยัง
เอา
ฮะ
5 4 3 2
ถ้าหนวด
ปล่อยกับเมื่อกี้
5 4 3 2 1
เออ เอา
มัน
คือว่าผมนี่ก็
ไป
คนทำนา
ยาย
ไป อย่างคุณ
อีมนว่า อีมนว่าอันบุญนวดไป
เอาเดี๋ยวสัมภาษณ์คุณหนวดเอาคุณหนวดไปยัง
มันไปหาอีมน เขาไปมือหลัง
เอาสัมภาษณ์นี่กำลังสัมภาษณ์นี่บ่แม่
แกะ
มัน
ไม่ให้กูบอกมันบอก
จังไง
เอา
รับ
โอ้ยังกูมึงก็บอกตัวเนาะ
ผมพูดเถอะครับอันนี้
มึงมาจีบผู้ใดไปขาผู้ใดเนี่ยมึงก็บอกตัว
มาโนนาเพียงพูด
มนุษย์นาแพงนะครับผู้บ่าวอินดี้นะครับผู้บ่าวไทยบ้านอีสานอินดี้นะครับ
รักน้องจอยบ่
รักน้องจอยไหมครับ
เฮ้ย
อ้าวไม่รักครับตอนนี้
มึงอย่าวะเนี่ย
บ่ครับ เอาบ่ไม่มาสัมภาษณ์อยู่นี่ ชอบใครครับชอบใครคุณมโนชตอนนี้
ผมยังไม่มีแฟน ชอบคนที่น่ารัก ตาฮักตาฮัก อยู่ใน
ชอบคนนะรักตาฮักตาฮักครับ
เฟซในสายตา
เรียกได้อยู่ติ <laughs> เรียกได้อยู่ติ
ผมก็ไม่ได้ว่าใครจะชอบผมนะ แต่ว่ามีไอ้เพื่อนขัด
ปักน้องมือครับ
ผมก็ พูดไปอย่างนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีคน เข้
เอาอีกแล้ว
ามาก็ผมก็รัก ทุกคน แต่ผมรักทุกคนนะ
นวด นวดเสียมึงเสียมึง
รักทุกคน
เสียมึงคุณ
เสีย
รัสเซียไม่ใช่เหรอ
เอาสัมภาษณ์อยู่นี่เว้าไปเรื่อย
คุณหอยคุณหอยคุณ
ชอบครับ
ๆชอบยัง
ชอบ ทุกคน
โอ้ชอบทุกคน
ที่กินที่ <coughs> เดี๋ยว
สัมภาษณ์เลย
โอ้ยหัวกระตีนน
เอาจากบกเอาจากบกลองลิ้น
เดี๋ยวทีเขายังไม่ได้เอาอยู่
มันเว้าบ่ออกมันเว้าบ่ออก
เพิ่งจะตื่นนอน
เด้
ตื่นนอนก็
ไม่ใช่เลย
เพิ่งตื่นนอนครับตอนนี้
ชอบทุกคน
ชอบทุกคนนะครับ
ครับ
เอาไปเรื่อยๆเอาไปเรื่อยๆ
ที่
เอาไปเรื่อยๆครั้งนี้
สอนราม สอนราม
ตอนนี้เขาจะไปรบครับนักรบ
ทมิน
ผมเป็นทหาร
ทหารดูกางเกงครับโอ
อุ้ยบ่เอาดิ
้ทหารตัวนี้
บ่เอาดิ
ตอนนี้กำลัง
นี่ขาหนึ่งขาหนึ่งไอ้ขาหนึ่ง
สอนราม
จะพรางตัว
ขาหนึ่งขาหนึ่งนี่ใส่หมวกใส่หมวก
พรางตัวเฮ้ยพรางตัวพรางตัวพรางตัว สอนวิธีการพรางตัวแม่นบ่มนุษย์ไปรบใส่มาครับ
ทางตัว
อามีเด้นี่
ไปรบที่
อามีเด้
จังหวัดตากมา
อามี
อาร์มี่มานี่
ไปรบจังหวัดตากนะครับ ที่ไหนครับจังหวัดตากนี่
โอ้อยู่ดอนก็ไกล นี่
อยู่
อยู่แถว ดอนนี่
ที่อุดร
อุดรไหน
ไม่ใช่นี่อยู่
นนท์
โน่นนี่
อยู่โน่นเนี่ยจังหวัดตาก
เราคงอย่าเราคงอยู่เลยคนขี่จริงดิ
เขาเข้ามา แบบว่าเขาให
เฮ้ย้
ผมไปเป็นแบบว่า
เฮ้ยยาย
คุม
ยังวะ ยัง
เขาปล่อยไป
คือบ่เห็นหน่อยๆเลยยังมาวะโอ้มันเข้าห้องประชุมมื้อนี่
จังหวะ โอ้
เอาพูดไปเลยครับกำลังสัมภาษณ์อยู่ครับ
เขายิงผมไม่โดนดิ
ไปคุม
ว่าไป ไปคุมเลยครับ
แต่ว่า
ไปคุมเซิง
ถูกเพื่อนมาคนหนึ่ง
อ่า
ไปคุมเซิงไก่มา
มันเชื่อแกะ
อ่า
ถูกยิงถูกเชื่อแกะถูกนิด
อ่า
มันแย่งปืนผมดิ
นึง ไม่ใช่มัน ถูกปืนแขนนิดนึง มันก็เลยมาเจ็บ
อืม
แล้วเธอทำไง
ว่าไปเรื่อย
ปล่อยทิ้งเลย
ผมก็
ปล่อยทิ้งเลย
หลบ
ๆเฮ้ย
ก็ยิงเหมือนกัน
เดี๋ยวไปเฮ็ดเตียงมันแล้วกันวะ
ยังไม่เลิกงาน
เฮ็ดผู้เดียวละมันมีกำหนดเลย2 ทุ่ม
หลบเหมือนกัน
เห็นวัดโอ
อืม
ก็ไม่หลบหนีอะไรหรอก
ปั๊มลง ปั๊มล้มดังนี่น่ะ
ก็สู้เหมือนกัน
สู้สู้หรือสู้
ดาวว่าไว้เลยดาว
สู้เหมือนกัน